กับผมนายร้อยโรจนวิชญ์ พิละกันทา ชั้นปีที่ 3 ตอน ซบ เลขที่ 23 ครับ คำสั่งยุทธการของหมวดปืนเล็กในการตั้งรับ 1 สถานการณ์ กำลังฝ่ายข้าศึก 1 ข้าศึก เป็นกำลังจากกองพันเคลื่อนที่เร็วที่ 15 มีกำลัง1กองร้อย กำลังอยู่หน่วยเพื่อเตรียมการปฏิบัติอยู่บริเวณพิกัด QR 337850 มีขวัญดี 2 สิ่งบอกเหตุ คาดว่ากองกำลังส่วนนี้จะทำการเข้าตีต่อแนวตั้งรับฝ่ายเราในไม่ช้า กำลังฝ่ายเรา 1 ร้อยอาวุธเบาที่ 2 ตั้งรับใน 25 16:00 พฤษภาคม 64 ตั้งแต่พิกัด QR 338 330812 ถึงพิกัด QR 358836 2 หมวดปืนเล็กที่ 2 ตั้งรับใน 25 16:00 พฤษภาคม 64 ทางด้านซ้ายของกองร้อย 3 หมวดปืนเล็กที่ 3 เป็นหมวดหนุน ตั้งรับใน 25 16:00 พฤษภาคม 64 จากพิกัด QR 346805 ถึงพิกัด QR 361819 4 หมวดค60 ช่วยส่วนรวม ตั้งยิงในพื้นที่ของหมวดหนุน บริเวณ QR 355810 หน่วยแยกและหน่วยสมทบไม่มี ภารกิจ หมวดปืนเล็กที่ 1 ตั้งรับใน 25 16:00 พฤษภาคม 64 จากพิกัด QR 345827 ถึงพิกัด QR 358836 เพื่อยับยั้งผลักดันต้านทานและทำลาย <coughs> กองกำลังติดอาวุธ มิให้ผ่านเข้ามาในแนวตั้งรับของฝ่ายเราได้ 3 การปฏิบัติ แนวคิดในการปฏิบัติ เจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชา ต้องการอำนาจการยิงและประสิทธิภาพของการระวังป้องกัน ในการขับไล่และทำลายกองกำลังส่วนนี้ ให้ออกนอกพื้นที่ของฝ่ายเรา 1 กลยุทธ์ หมวดปืนเล็กทำการตั้งรับ โดยวางกำลัง3หมู่ปืนเล็กเคียงกัน จากด้านซ้ายของหมวดไปทางด้านขวา หมู่ปืนเล็กที่ 1 2 และ 3 ตามลำดับ หมู่ปืนกลตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 3 2 การยิงลำดับความเร่งด่วนในการยิงมอบให้หมู่ปืนเล็กที่ 1 2 และ 3 ตามลำดับ หมู่ปืนเล็กที่ 1 วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 346827 ถึงพิกัด QR 349829 หมู่ปืนเล็กที่ 2 วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 349829 ถึงพิกัด QR 353833 หมู่ปืนเล็กที่ 3 วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 353833 ถึงพิกัด QR 358836 หมู่ปืนกลตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 3 บริเวณ QR 358836 พจตกถ นั่งยิงขั้นต้นบริเวณพิกัด QR 346827 คำแนะนำในการประสานงาน 1. ทุกหมู่พร้อมต้านทานข้าศึกใน 25-16:00 พฤษภาคม 64 2. ลำดับความเร่งด่วนของงานในการตั้งรับ หมู่ปืนเล็กจัดส่วนรองป้องกันเฉพาะบริเวณหมู่ละ1แห่ง ห่างจากเขตพื้นที่ในระยะยิงหวังผลของปืนเล็ก นำอาวุธเข้าที่ตั้งยิง มอบเขตการยิง ถากถางพื้นที่ยิง ตรวจการเพื่อหาระยะยิงต่อเป้าหมายที่อาจเกิดขึ้นได้ พังอาวุธยุทโธปกรณ์และหลุมบุคคล จัดทำแผนจดระยะและแผนการยิงของหมู่ ดัดแปลงพื้นที่มั่นเพื่อความมั่นคงและแข็งแรงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา รายงานทันทีที่พบเห็นข้าศึกในพื้นที่การรบ 4. การรบ การส่งกำลัง การรับประทานอาหารบริเวณตามรปจของหน่วย จ่ายอาหารของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 353807 ตำบลจ่ายกระสุนของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 354807 การส่งกลับสายแพทย์ที่ปฐมพยาบาลของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 354807 5. การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชา ทุกกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 354807 บริเวณหมวดอยู่บริเวณพิกัด QR 355827 ในระหว่างปฏิบัติการตั้งรับ หากผู้บังคับหมวดไม่อยู่ หรือไม่สามารถควบคุมผู้บังคับบัญชาหมวดได้ ขอมอบการบังคับบัญชาให้กับรองผู้บังคับหมวด ผู้บังคับหมู่ปืนกล ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่ 1 2 3 ปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับ การสื่อสาร นปสฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้ 2 สัญลักษณ์สัญญาณฉุกเฉิน ใช้นกหวีดยาวหนึ่งครั้ง เลิกฉุกเฉินใช้นกหวีดยาวหนึ่งครั้ง สัญญาณยิงฉากป้องกันขั้นสุดท้าย ใช้พลุสีแดงหนึ่งช่อ สัญญาณหยุดยิงใช้พลุสีเขียวหนึ่งช่อ 4 สัญญาณบอกฝ่าย ผ้าขาวผูกต้นแขนซ้าย 5 สัญญาณผ่านตั้งแต่ 24 18:00 พฤษภาคม 64 ถึง 25 18:00 พฤษภาคม 64 ถามวิหารแดง ตอบพรหมณี มีใครมีอะไรสงสัยบ้าง อันนี้เวลา 10:00